กีบ
สบายดีพี่น้อง
ปลาแดกนะ
สบายดี FC ทุกคนทุกท่าน
ตำบักหุ่งมาเคยนะ
ขายเป็นโลบ่
เป็นโล
โอ้ย เขาเจ้าคัน
มันซื้อบ่ได้ดอก ถังใหญ่ๆ นั่นดิ
คันเฮาฮู้เฮาก็มาซื้อแล้วเฮาเบิดปลาแดกกิน
ถังน่ะ
ฮะ
ถังพี่ ถังใหญ่ๆ นั่น
อ๋อ เจ้าเฮ็ดใส่ถังใหญ่ๆ
เออ บ่แม่นถังอันนั้น
สบายดีเด้อพี่น้อง เป็นโล
ถังอันสีน่ะ ถามนำมันแม่จันขิดนั่น แม่เฒ่าจันขิดนั่น
อยู่ละ อยู่ลาบะขูดพู้น
หลาย
<laughs> เพิ่นอยู่บ้านติหรือเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ
มาได้เนาะ
จานขิดหั่นใด
โดย
มาเฮ็ดนาบ่
มา เออ มากับท่านได้เนาะน้อยหนึ่ง
สบายดีเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน มากำลังสิข้ามห้วย กำลังสิไปบ้านเจ๊ตวนพี่น้องเอ้ย มาพ้อยายแม่อาจารย์ขิดพี่น้อง ตึกสะดุ้งอยู่แต่เช้า
สะดุ้ง
ได้หลายเติบได้พี่น้องเอ้ย เกือบครึ่งตา
สบายดี ผู้ขาตึกสะดุ้งผู้เดียวแต่เช้าพุ้น
<laughs>
บ่ได้ไปไสลูกชายวะ แม่เอ้ย ปลาก็มาให้อยู่โตหนึ่ง โตหนึ่งน่ะ 2 โล โตหนึ่งน่ะ 2 โล
มาให้ก็ยังแล้วมักเห็นได้ซะเนาะ
มัน
เออ
จักมันเป็นจั่งใด
อยู่ซื่อๆ บ่เป็นนะ เฮาเข้าใจ
เป็น
เข้าใจ
เคยนั่น
มาตึกแต่เช้าพุ้นว่าซั่น
เออ
จะแม่นหันแฮงเนาะ อายุเท่าใดละหันน่ะ
ว้าย 60 ปลายเลยนะ
โอ้ 60 ปลายแล้วได้พี่น้อง มึงแน่ น้ำอันนี้ห้วยน้อยขึ้นไปหน้าเขาเจ้า ตอนนี้ค่ำแล้วได้ ตอนนี้ 6 โมงสิครึ่งแล้วได้ยาย เอ้ย 4 โมงสิครึ่งแล้วได้ยาย
โอ้ย เท่าไรกะยา จักหน่อยบ่เมื่อลูกก็เอาไฟเอาโคมมาให้
เขาฮู้เนาะ
เออ
แต่เก่านะแม่ใหญ่โทเนาะ
แม่ใหญ่โทนั่นเรายากงัว
แล้วยังว่า เห็นแต่เก่านะแม่ใหญ่โท แม่ใหญ่ไล่แหละ
แม่ใหญ่ไล่นั่นยากหลาน
โอ้ย
ลูกชายไปทำงาน
เออ บ่มีปิงบ่หั่นน่ะ
มี
จับเจ้าอยู่นี่
บ่ บ่เคยจับ เขาแต่สะดุ้ง
โอ้ บ่ย้านอีก
บ่
ดูพี่น้องเอ้ย บ่ย้านอีก
บ่ย้าน
ถืกบาทละโตสองโตมันบ่หลายปลาทางเฮานะพี่น้องจ้า
มันบ่ได้ คือวางหัน วางหันเนาะ
มากจักเทื่อละยายนี่นะ พัดตั้งแต่ยามฝนยามดำนามานี่
อันมานี่
โดย
ป๊าด เทื่อนับเทื่อบ่ได้ บักเทื่อกาจนมื้ออื่นเช้าจึงได้เมือ
ปีนี้ใด
ผู้เดียวนะ
ปีนี้นะ
ปีนี้
ป๊าด
ปีกายนี่จังว่าได้สองถังใหญ่นะ
โผมึงดูพี่น้องเอ้ย ปลาแดกกะขายว่าซั่น โล 10,000 กีบ โล 15 บาทพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อันนั้น
เขานั่งติวเฮ็ดนาอยู่บ่นี่
บ่ ผัวเพิ่นไปหาทำรับจ้าง
โอ้ อยู่สะพานข้ามขัวพี่น้อง ไปหาไปก็ได้ยาย ค่ำเลย พุ้นน่ะ ได้บาดละโตสองโต สบายดีเด้อพี่น้อง นั่งบีบสิวจนหน้าบวมพี่น้องเอ้ย มาหาเจ๊ตวนก่อน เอ้า อีห่างไปเนาะนะ สบายดีทุกคน เขาไล่ลงมาแต่ไส ไล่ถิ่มซะบ่
ท่วมเขาเด้ หม่องเขาดำ
แบบมันลายก็จนไล่ถิ่ม เจ๊ตวนหากะมาแต่เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มาแวะหา
ย่างจนหูลุก
ไปหายายแปรจนมาแวะเจ๊ตวนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง วาย
มาพ้อยายไล่ตึกสะดุ้งอยู่เฮ้ย ได้เคิ่งตา
โอ้ย บ่คือบ่บอกกูว่าน้ำห้วยมะ
ตึกอยู่ผู้เดียวนั่นได้เคิ่งตา นี่นี่นี่
กูว่าอยู่
เอาเจน่ะแดงก็บ่เห็นลงตึกเฮ้ย
เจน่ะแดงก็คือบ่เห็นโทรมาเนาะ
บ่ถือข้าวไปกินกับหยังน่ะ
ปิ้งเป็ด
อ้าว โอ้ย ปิ้งเป็ดตั้งแต่มื้อพุ้น ปิ้งเป็ดพี่คนสวยน่ะ
ปิ้งเป็ดคือพี่คนสวยได้กินเป็นเดือน
<laughs> หานึ่งข้าวนึ่งน้ำนะแม่ ค่ำเลย
นี่จะเป็นยังสิล้างรถอยู่
โอ้ สิล้างรถไว้ ไป มึงเลี้ยงขึ้นเลี้ยงงัวอยู่เฮือนมื้อนี้นะ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็แล้วเลยเนาะ
แล้วลุงหงกะมื้อฮื้อเราก็ซักตะกร้า
อะไร สิแล้วพร้อมกันบ่ฮะ หึ
ไล่เลี่ยกันแหละ
บ่ได้ขนขี้งัวบ่มื้อนี้ ขนแล้วแหละ
คนยังรถนึง คนลงไป จวดแล้วก็คนลงไป ยายใส่เบิดแค่นั้น
มันยังคือเอาขึ้นสูงเท่าบาดเครื่องน่ะ
โอ้ย มันต่ำพุ่นว่ะ
โอ้ย สูงก็สูงพะโล้ผู้ เพียก <laughs> เพียกสิ้นก็อยู่เทิงฟ้าเอา
โลดเอาไปเอามาโลด มารอดก็ยังชน เลยไปเฮ็ดให้ต้นไม้หนึ่ง
<laughs>
มาเฮ้ย สาวรถเฮ้ย
เอารถไปฝากอยู่เฮือนเขาเลย พากันไล่งัวขึ้นเลี้ยง เปิดไว้ให้ยังพัดลมน่ะ โอ้ อันนั้นพ่อใหญ่ตาบอดพี่น้อง สิแล้วสองถุงนะพี่น้องเอ้ย เออ
เก่งเด้อ เอาแล้วเราสองสามมื้อ เราบ่เสียเงินพอกี่เด้อ
เออ อาย
หน้าสองถุงเราบ่เสียเงินพอกี่เด้อ
หวาย บ่ได้จ้างเฮ้ย
เราก็ต้องไปซื้อน้ำมัน
มีแต่ค่าปุ๋ยกับค่าน้ำมัน
ค่าปุ๋ยน้ำมันบ่ได้เสียค่า
เออ
ความเก่งของเรา
ล่าสุด FC ถามหาลูกสาวเจ๊ต่วนไปไส น้องเอิญก็ไปทำงาน มันจะขึ้นมาละข้าวพี่น้องเอ้ย ทำงานกะ
คือว่าเลย
ตามดวงเด้อพี่น้องเด้อ
พอได้กินแต่ใส่ปาก
ตามดวงเด้อ ทำงานก็ได้ เฮ็ดงานเดือนหนึ่ง 5-6-7 พันแม่นบ่ ค่าห้อง ค่าอยู่ ค่ากิน มันสิเหลือเท่าใดซุมเจ้าว่า ค่ากินอีหยังก็แพง
ค่าห้อง เทิงค่าไปต่อบัตรบ่ได้หยังให้แม่เขาคิด
ก็แม่นอยู่ มีลูกอยู่พี่น้อง แต่ว่าทุกคนก็สิเข้าใจอยู่ดอก เพราะว่ามีลูกมันบ่ได้คือกัน ลูกแต่ละคนน่ะ ดวงก็มันบ่ได้ ดวงมันก็บ่ได้คือกันพี่น้องเอ้ย เฮาสิไปวัดใส่กันมันบ่ได้พี่น้อง วัดว่า
ผู้หนึ่งก็อยู่ปากช่อง
ผู้หนึ่งก็อยู่นำผัวอยู่ปากช่อง เขาก็เฮ็ดกินตามภาษาเขาหั่นแหละ
พอได้กินใส่ปากเขา
หาเช้ากินค่ำมาแหละพี่น้องเอ้ย ทุกข์คือกันนั่นแหละ ทางนั้นก็ได้ ผัวน่ะก็ทุกข์ แม่ย่าน่ะก็ทุกข์ หากอยู่ไป ผัดยามแล้งผัดผัวไปเฮ็ดงานไคแน่
พอได้ใช้ ผัวไปเฮ็ดงานนำเวียด ไปดีแล้ว
เออ ผัวน่ะเฮ็ดงานนำเวียดยามแล้งเนาะ พอได้ใช้ค่านมลูก ค่ากับข้าวกับน้ำ ไผบ่เห็นไผน่ะพี่น้องเอ้ย ครอบครัวน่ะ เฮาสิไปเปรียบเทียบบ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ลูกเฮาเด้ซะ เอาเมียก็ยังได้ค่าเงินในถุงเฮานี่ เงินค่ารถกรุงเทพฯ เฮาก็แล่นไปยืมนำแม่ย่ามาให้อะ สิว่าได้ซะพี่น้องเอ้ย เป็นหนี้แม่ย่าน่ะบ่บิดบ่เว้น ลูกน่ะชั่วกับลูกเจ้าของ ดีกับลูกหมู่ สิว่าได้ซะพี่น้อง
แม่น มันดวงเขา
ดวงเขา บุญเขา
เฮาสั่งมาส่ำนี้
คือเห็นแล้วหมู่ได้เงินได้คำแซวๆ เฮาเป็นหยังคือบ่ได้ ก็บุญเฮา ดวงเฮา มีหยังก็กินไป บ่มีแล้วก็นอนตีลังกาอยู่
งอดๆ อยู่คือหมาตัวหนึ่งเลย
งอดๆ อยู่คือหมาตัวหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีไผแนมเบิ่งดอก คันทุกข์แล้วก็ได้ จั่งว่าสิทุกข์สิมีก็เอื้อน้องนะ มันถิ่มกันบ่ได้ดอก ยามสิตายก็แล่นมาหาเอื้อน้องคือเก่า ผู้ใดคือกันพี่น้องเอ้ย สิไปว่าไปย้องผู้อื่นดีบ่ บัดสิตายก็คาเอื้อน้องคือเก่า ก็เว้าเปรียบเทียบพี่น้อง บ่แม่นว่าเว้าให้อิหยังดอก เว้าเปรียบเทียบคือนั่นแหละนี่ คือหลานเขยสิตายมากะ ไผพาไปหาหมอกะเฮา มันถิ่มกันบ่ได้ มันหนีกันบ่ได้ดอกเอื้อน้อง อันนี้เว้าเปรียบเทียบเด้อพี่น้องเด้อ
เจ๊ต่วนสิตายก็แก่ไปคือเก่า
ก็นั่นแล้วยังว่านะ
เจ็บหัวเข่าย่างบ่ได้ เจ็บหัวแก่ไป ขนาดว่าเจ็บหัวเข่าดักลก หัวเข่ามึงคือเก่าแล้ว อันนั่นน่ะสิมาซักหัว
สิไปว่าเอาผู้ เฮาเทิดทูนเฮาอะนะ เฮาสิไปให้เขาพาไป เฮาก็เกรงใจเขาแม่นบ่ อ๋อ สมมุติหั้นนะพี่น้อง
พี่น้องดอก
เออ มันบ่คือเอื้อน้องสายเลือดเดียวกันดอก สิสนิทปานใดเฮาก็เกรงใจเขา คันเฮาสิหาสิเคาะสิบอกเขาก็ได้ ไผว่านะ มาล้างนะแม่ มาเฮ็ดนะแม่ สิเฮ็ดก็ได้ คันอยากให้ข้าวขาวๆ ก็ล้างมันเกลี้ยง เอ้า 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 เพิ่นสิถิ่มแข้ว ขี้เถ้า เอารถไปฝากไว้ รถอีเอิญพี่น้องเอ้ย รถอีเอิญได้ซื้อตั้งแต่อยู่กับผัวบ่ หรือว่าอยู่ป้าบักหลิกแล้วว่าลืมแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำเป็นหยังเนาะ
เอาน้ำให้หน้าตัวล้างทำอิดนะ บัดแล้วจั่งเอาน้ำอันนั้นมาสาดใส่ ใส่น้ำแผบเด้อค่ะ ใส่แผบนะ
แผบบัดแล้วล้างถูออกซะก่อน จั่งใส่น้ำแผบ
ล้างคาดล้างไถมันเกลี้ยง ขาวจั่งขาวเพิ่นว่า เอาน้ำผุยและล้างรถไถสอบ่ น้ำผุยและล้างรถไถ <coughs> ก้อยน้ำแผบบ่แม่นแต่ตวน
บ่ ล้างที่นี่ก่อน
เอาแปรงเศษพู้น แม่มึงบ่ได้เป่งถิ่มบ่สะน้ำนี่ มึงคือขังไว้แท้นี่
นี่มัน
โอ้ย
ให้ย่อออกนะแม่
มันหลายเปื่อยเด้อ ข้าวเจ้านี่
ดำแห้งอ่อนเลยนะ ย่อออกให้นี่เลย นี่มันไหลลงมาเลย มันก็เทินแต่ไหลเลย
มึงดูไหลไปอาบหัวเถียงพุ้นแหล้วพู้นพี่น้อง
หัวมันเปื่อยก่อน
กูว่าบ่ต้องใส่ถังดอก ตักใส่โอสาดใส่เลย มันใกล้อยู่นะ ตอนนี้ 5 โมงกว่าแล้วได้ตวน มันบ่ได้เว้นๆ ได้ จังว่าไปหายายแปรกับพาลงมา ยันฝนตก หิวข้าวก็พอหิวข้าวกินข้าวอยู่ฮ้านแล้วกินบ่แล้วพี่น้องเอ้ย สิเมือหาเฮ็ดกิน กินข้าวก่อน
กินกะทิคือเก่า
แม่มินนี่ฝากซี้นหมูมาให้ ขอบใจเพิ่นหลายๆ เด้อแม่มินนี่ เมือเอาเด้อตวน ซี้นหมู คันอยากก็เมือแบ่งเอามากิน
นี่คือบ่ถือมา
ว้าย มันพร้าวเนาะ
มันลงมามื้ออื่นเนาะ เอามา
กูมากูยังแข่งฝนมา มึงเบิ่งเสื้อกูติน่ะ ซุ่ม น่ะโศกตั้งตูนน่ะ ฝนตก มันมาก็บ่ได้สิแตก เออ นั่นเด้ ว่าเอาบ่ทันสุด หาหื่นๆ มาเลย มันบ่ได้พังผ้าพังไผใดพี่น้องเอ้ย ฝนน่ะ
โอ้ย มันเป็นหยังเด้
จังว่าเห็นหามขึ้นผัดค่ำจักหน่อย ผัดเห็นพอกเท่นหิ้วธงซี้นมา ขอบใจหลายๆ เด้อแม่มินนี่เอ้ย
บ่เจ๊ตรวจมันคือบ่ได้สแต็กบ่
<laughs>
นี่ก็รับเลี้ยงเนาะ ระวังเด้อ
ระวังขี้เจ็บท้องเด้อวะ
ระวัง ระวัง มันคือว่ามันลุกแล้วมันคือว่า
หักโตบักใหญ่เลย
กัดหมูกัดกัน
หัวบ่แม่นเป็นโล โลปลาย ผมจักเพิ่นเอามาให้นะ เจ้าดวงบ่ดี ผัววะ ดวงบ่ดีแล้วบ่ได้กินบ่พี่อ้าย
เอาไปเลาะเบิ่งเด้อ เห็ดอัน เฮ้ย เห็ดดอกดำๆ น่ะ
เห็ดหยัง เห็ดถ่าน
เห็ดปวกดอกดำ
โอ้ย บ้านเฮามันมีโคกหลอกนะใส่บ่
หาเห็ดก็อันพอตะขี้ดวง
กูละเมื่อยกับเห็ดกับโคกเฮาเนี่ย โอ้ย ไอ้วันผีประสาทใส่แป้นอะเติดอยู่ เขาจูดยังวะ จักแล้ว บ่อนเคยหาหน้าอีเจ้วันน่ะกะแป้น มาเบิ่ง กูสิไปเบิ่งไอ้วันเล่นขี้นี่ คันเขาได้กะ บัดสิไปหากะส่งข่าวเด้อเฮ้ย จั่งไปหาเฮากะ คันเขาได้นะซะกะได้
โอ้ยเฮ้ย สิซื้อดอกโลละ ดอกละบาทไป
โอ้ ดอกละบาท
เอาดอกละบาท
นี่เจ้าบ่เฮ็ดคลองนี่บ่ไอ้วัน
ไส
ไหลเข้า
บ่แม่นดอก บ่เฮ็ด บ่ มันฮั่วลง มันฮั่วลงนะ แต่ว่าอันนั้นน่ะ บ่ได้ปิดอันนั้นไว้
โอ้ ขนาดว่ามันแห้งๆ เมื่อวานนี่ กลับมาเปียกอีกแหละ
นี่มันซึมลงเด้ บ่แม่นสังกะสีเด้ มันซึมลง
เออ
เปียกเบิดยังวะ
นั่นแหละยังวะ
จักสิเฮ็ดแนวใด
ไปเห็นสภาพยายแปรกับเจ๊ตวนอันเดียวกัน พี่น้องเอ้ย แนวส่วยข้าวกับกระสอบขาดๆ คือกัน สภาพนะเดียวกัน เจ๊ตวนกะนบนะแม่ นบคือยายแปร โอ้ย บ่มีไผมาซุกยู้ขึ้นสวรรค์แน่บ่ เพิ่นว่า เฮ้ย มันกะนบคือยายแปรนะแม่ บ่มีไผมาซุกยู้ผู้ข้าขึ้นสวรรค์นะบ่ ผู้ข้าอยากขึ้นสวรรค์ กูละว่า เฮ้ย คันเอ็นผู้ใหญ่ใจดีซุกยู้โตขึ้นสวรรค์ โตกะลงมาคือเก่าว่ะ <laughs> หัวแหละ <laughs> ของโตอยู่ มักอยู่แบบนี้ว่ะ
สวรรค์ก็ลงมาคือเก่า
เออ
ของเฮาทุกข์
มักเฮ็ดแบบนี้ว่ะ ของเฮาทุกข์ เฮ็ดได้มันก็
ร้อยว่าแล้วตายไปก็ยังทุกข์คือเก่า ร้อยว่าปะ ประตูตาย ตายไปประตูก็ทุกข์คือเก่า
ตายเกิดมาก็ยังทุกข์คือเก่า พี่น้องเอ้ย สิว่าแนวใด บ่จักคำสิเว้า <coughs> แล่นมาเอา หนทางบ่ได้เปื้อนดอกตวน คันสิกินน่ะมันยังเว็นอยู่
กูเว้ากันอยู่กับอีแท้ กูโทรไปหาเพิ่น เอาหมู่แม่นี่คบกัน
แล่นเมือเอา อีแคทกะถุงหนึ่ง หักซ้ำกันกับของกูหั้นแหละ
สิบ่ได้กินบ่เนาะแคทว่ะ บ่แล้วเพราะว่ากูเพิ่นบ่ได้กิน
พ่อเฒ่า ย่านหลานเขยตาย เฮ้ย แล่นฮูลาตาตีหน้าหลาตาตาย มานะแม่ ว่าซั่น บักไข่จะมันเป็นหยัง ห่วย แล่นแล้วกูกับแคทก็อุ้มลูกแล่นนำหลัง กูพากันไปแลกเงิน ห้องสุเพิ่นน่ะบ่มีเงินกีบ ไปแลกเงินมาให้หมอเบิดล้านกว่า
เขาเลือดมัน
แข็งไอ้มันบักไข่น่ะ พอกแทกว่ามันแข็ง
บ่แล้วดูดเลือดออกแล้วว่ะ
เออ ดูดออกสะแลงหนึ่ง
คนเป็นหลายคนแล้วดูดเลือดออกแล้วมันช็อก กูเห็นเขาเป็นหลายคนอยู่นี่
คันดูดเลือดแล้วหั่นใด กูว่าเป็นตาย่านแท้กูว่า
แล้วมันช็อก มันอยากเป็นดิ่งเด้
ย่านเมียบ่เห็นใจผัว โทร ฟ้าวโทร ทั้งโทร โทรแล้วแล่นไปเอิ้นอีกใช่ไหมซะ
ตอนแบบมันหน้ามืดตึ๊บเลยเด้
หมอน่ะก็หุมผึกใส่ เขาย่านคือกันเขาก็ได้
ยังอยู่ในมือหมอ
ใช่เขาก็ แค่ปั๊มหัวใจนั่นแหละ
เออ
เขาซอยยังบ่ได้ดอก
เธอว่าเธอบ่ฮู้เมื่อเธอว่า
เออ เขามีเครื่องปั๊มหัวใจมันก็ขึ้นมาคน
ถ้ามันอันนั้นนะ
ถ้ามันบ่ตายฮอดยาก
ยางตายเธอออกเฮ้ย อันหนาวๆ น่ะ ง่ายว่ะ เป็นจั่งใด
กูเห็นเขาเป็นหลายคนแล้วมันวูบ
คันบ่เจ็บอีหลีก็บ่ยอมไปหาหมอ
เขาดูดเอาเลือดแล้วมันวูบ มันวูบไปแล้วได๋ คนมันสิตายบ่
บ่ ปีนี้พ่อบักไก่น่ะ มันวูบแฮง มันจ่อยแฮง
ลงแฮงเนาะ
โอ้ย ลงแฮง มันวูบแฮง ปีแล้วมันยังเต็มอยู่
คันมันบ่ป่วยแฮงแล้ว
อีกอย่างเวียกงานก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดอิหยังปานใดดอก มีแต่จ้างอิหยังกะ ดำนาไถนา
มันเฮ็ดหนักมันเฮ็ดไปแล้ว
เอ้ย คันมันเฮ็ดหนักโก้ย นี่ยังว่าเมียจ้างซอย ผู้ใหญ่ใจดีจ้างซอย
บ่มีผู้ใหญ่ใจดีน่ะตาย
อันนี้แหละ อันนี้นะ สาธุได้
มีผู้ใหญ่ใจดีสาธุแล้ว
แม่น เพิ่นก็ตั้งแบบว่าเนาะเฮ้ยเนาะ ดีสุดๆ ได้ผู้ใหญ่ใจดีนะ ที่สิซอย เอื้อมมือมาซอยซุมเฮานะ
คือเพิ่นสิให้เงินบาทหนึ่งคนน่ะหลายเติบเลยคนน่ะ
โอ้ย ใจดี
ถือว่าเพิ่นได้บุญหลายอีหลีเนาะ
ใจดีสุดๆ แหละ ผู้ที่ให้กำลังใจเฮาคือกัน ใจดีมีเมตตาสุดๆ เข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้
คันตายก็ตายย้อนบ่มีเงินนั่นแหละ อันพวกโซ่พวกเฮาทุกข์
แม่น
มันบ่มีเยียวยาไปเลยเด้ มันไปเลย
แม่นเฮ้ย
มันบ่มียาสัก ผู้เขาเจ้ามีเขาเจ้าก็อยู่ได้นะ คือเมียผู้ส่งนะ
บรรเทา
คันทุกข์คือเฮาแล้วมันก็ไปแต่เฮิง
แบบแล้ว บรรเทาแบบว่าหยังเฮ้ย แบบว่า
เยียวยาไป
หยังก็เฮ้ย เยียวยาซื่อๆ นะ
เยียวยา
ฟอกไต คันบ่ได้ฟอกก็คือตายนะเฮ้ย
สิตายก็บ่ตายเด้ ซอยไว้ คันบ่ถึงขั้นอันนี้รอพวกเฮานี่บ่ถึงขั้นก็ตาย
บ่ฮอดย่านก็บ่ทันตาย
บ่ฮอดย่านก็ตาย คนมันเจ็บแฮง มันอันนั้นแฮง
เป็นหยังจะไห้อะนะพ่อ เอาสักนะมึง เออ ค้อนอ้ายแล้วสิใส่ สักบึ้มๆ นะ พี่น้องเอ้ย น้ำไฮ่นาไหลลัดหัวเถียงเจตวนนะพี่น้องเด้อ หน้าเถียง โอ้ ตวนเอ้ย หน้าเถียงนี่เปื้อนแฮงอะลิตวน ยามนาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง น้ำอุจุอิจิเนาะ เปื้อนเปอะ บ่คือยามแล้งได้ เว้าจั่งใดก็ยังหิวข้าว เว้าจั่งใดก็ยังหิวข้าว ตวนเอ้ย กูสิเมือแล้วแหละ มาให้กูกินป่นกบกับอันหน่อไม้ส้มพอดีละฮากออกอีก มันบ่หับ
ฝนบ่ตกสิมาเอาอยู่
ฝนบ่ตกแล่นเมือเอา เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เว้าบ่แล้วบ่ทั่ว หิวข้าว กินข้าวผัดกะเพราหมูกรอบอยู่ฮ้านก็กินบ่แล้ว อิ่มอยู่ตอนกินน่ะ พอจักหน่อยก็หิวอีกแหละ
มันหน้ามืดแล้วมันบุไปเด้อค่ะ
เธอบ่ฮู้เมื่อ
ใช่นะ
เดินเซล้มใส่ประตูเขาเฮ้ย ต่ำโลด ประตูแก้วแว่นแก้ว แว่นแก้วนะ อิหยังตีกัน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เออ ตีกันมาแหละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ คำติชม เฮาว่าสิใส่แผบ
เอาขี้ดินออกก่อน